สวัสดีค่ะบาส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับ fan meet ครั้งแรก fansign fansign ครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าทำงานมาหลายปีมากไม่เคยมี fansign ของตัวเองในไทยเลยครับ
เออ
แล้วเพิ่งมานึกออกปีนี้ครับว่า อ๋อควรควรจะมีนะอะไรอย่างนี้ใช่
เออ หรือว่าเรานอนนอนอยู่เราตื่นมาเรารู้สึกได้เลยเหรอว่าเราควรต้องมี
คือจริง ๆ แล้วผมอะ เวลาผมจะทำงานชิ้นหนึ่งอะผมก็จะ ต้องไปคิดไอเดียก่อน ทีเนี้ยผมไปเปิด พวกหนังสือศิลปินนะครับ ที่ชื่นชอบ ทีนี้เราก็เฮ้ยอยากมี photobook เป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจัดคอนเสิร์ตมาตลอด แล้วพอการที่มี photobook อ่ะมันทำให้เราได้เจอกับทุกคนและ sign ได้ก็ก็เลยคิดว่าอ่ะเราเริ่มจัด
อืม
fansign แบบนี้เลยดีกว่า
อ่า พูดถึง concept ใน photobook หน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
โหจริง ๆ มีหลายลุคมาก ๆ เลยครับ แต่ว่ารวม ๆ แล้วจะมีความวินเทจ วินเทจที่ เป็นความชอบของผมในในตอนนี้ครับผม ผมชอบแบบอะไรที่ดูเก่าๆ แล้วก็มันจะให้บรรยากาศแบบเหมือนชวนให้คิดถึงเนี่ยครับ
อ่าใน photobook มันมีประมาณกี่ look ในนั้น
มีประมาณสี่ลุคนะครับ อืมสี่ลุค
วันถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
วันถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โหวันถ่ายทำสนุกมากเลยครับ แล้วก็ เลยเลยได้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งคือแบบผมชอบ กล้องฟิล์ม ทีนี้ผมก็เอากล้องฟิล์มมาเก็บบรรยากาศ แล้วก็ให้พี่ๆถ่ายเก็บบรรยากาศครับ
อ่า
ก็จะมีคนที่เข้างานก็จะมีแบบสิทธิ์ได้ซื้อฟิล์ม special ครับ
อ่าเอาพูดถึงใน
อื ม
photobook มันมีทั้งหมดกี่หน้า
โหตอนสี่สิบ ประมาณ <laughs> ประมาณไหมสี่สิบไหม ทีมงานยังไม่รู้เลยฮะ
<laughs> รูปมันเยอะลืมนับอ่า
แถมไปเรื่อย
แถมไปเรื่อยๆเอาเอาจริงๆคือตอนแรก
เออ
fix ไว้ว่าสี่สิบ
สี่สิบแปดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณแต่ว่าพอเอ้ยรูปนี้ก็สวยรูปนั้นก็ดีอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็บางมันจะมีรูปแบบที่เป็นโทนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเอามารวมๆแล้วก็ได้ประมาณนี้
เรียก เรียกได้ว่าทั้งหมดคือเราแบบดูแล process การทำงานทั้งหมดออกมาเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็ก็เป็นหลักๆก็เป็นผม แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานที่คอยช่วยผมหลังบ้านอะไรเงี้ย
อือฮะ แล้วเป็นไงพอตอนที่แบบวันมันออกมาเป็นรูปเล่มแบบเฮ้ยเรามี photobook เหมือนคนอื่นนะ
คือพูดตรงๆเลยนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกัน <laughs> เพิ่งเห็นตอนแต่งหน้าแล้วเขายื่นมาให้ก็โอ้โหเพิ่งได้เห็นทั้งหมดก็
เออ เออ
รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
เออ
เพราะว่าเราก็ใส่ใจในทุกๆลุค
อือฮะ
แล้วก็รายละเอียดแล้วก็ความ เป็นวินเทจที่เราต้องการ
มันตื่นเต้นไหมกับการมีแบบ photobook ครั้งแรกของเรา
คือมันตื่นเต้นไหม มันรู้สึกดีมากดีกว่าครับเพราะว่าเราเป็นคนชื่นชอบศิลปิน
เออ
เป็นคนชอบสะสม ทีนี้พอมันมีของเหมือนแบบมันเป็นของสะสมแหละ อ่า เอาไว้เปิดดู เอาไว้แบบ เวลาคิดถึงก็เปิดได้ เวลาอยากรู้ว่าแบบเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปศึกษาได้จากตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้ววันนี้แบบแฟนๆเรียกว่ามาแบบแน่นสองรอบเลย
ครับ ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าตอนแรกคือรอบแรกก็คิดว่าจะหมดหรือเปล่า ใช่แต่ว่าพอเปิดรอบแรกมาก็คือหมดไวมากๆทีนี้ก็แม่แม่แฟนๆหลายๆคนก็อยากให้เปิดรอบสองก็เลยจัดเป็นสองสองครั้งเลยครับ
เป็นไงบ้างพอได้เจอแฟนๆแบบระยะใกล้แบบเหมือนปกติเราก็จะเจอแบบตามอีเวนต์อาจจะพูดคุยบ้างแต่ว่าเนี้ยหนึ่งต่อหนึ่งเลยเป็นยังไงบ้าง
คือโดนจีบไม่พักเลยครับ
เออ
ทำไมเดี๋ยวนี้ผมโดนจีบบ่อยก็ไม่รู้
เออ
ใช่เมื่อก่อน
แล้ว
เมื่อก่อนจะแบบมีแบบแม่แม่แบบ feel แม่เลยเดี๋ยวนี้ไม่มีมีแม่แอบอ่ะแม่ที่แอบอ่ะ
อ่ะ
แม่
อ๋อ
มาใช่
เรียกได้ว่าตอนนี้เราเมื่อก่อนเรามีแต่โพหม่ามีโพแม่ตอนนี้เรามีโพแฟนแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนจะมีแต่ผม เดี๋ยวนี้มาแบบเออมีแบบชอบพี่หาดชอบอะไรแล้วก็จีบบางคนเป็นแม่
เออ
มีเลยฮะเมื่อก่อนโอ้ไม่ได้แต่งหน้ามาขนนู่นขนนี่มาวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยเพราะอยากอยากให้พี่หาดสนใจ
เออ เออ
อ่า
แล้วยังไงแล้วไง ร่างหัดมันต้องเป็นยังไงเหรอ
มันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรผมแค่ไม่พูดมันก็เป็นพี่หัดแล้วอะ
โอ้แล้วเป็นยังไงพอเราพอแบบเริ่มแบบว่ามีโพแฟนเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้
<laughs>
หลังจากที่เมื่อก่อนเรามีแต่แบบมามีมามีเนอะมีแต่แม่
ก็ ใช่ ก็รู้สึกว่า ใจไม่ได้เป็นของตัวเองอะครับ
เออ
อ่า
ใจเป็นของคนมาเชียร์หรือเปล่า
เอ้ยอื
หมายถึงแฟนคลับ
ม อ๋อ โอเคชงเข้ม
เราไม่ได้พูดถึงคนใส่หมวกสีแดง
โอเคเขาครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างพอแบบแฟนๆมาจีบแบบเราได้คุยต่อหน้ามันเหมือนแบบ มันเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่เราได้นี่เลย
ก็ สำหรับผมก็เป็นอะไรใหม่ๆเลยนะครับที่แบบโดนแม่ๆแฟนๆมาจีบอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออยังรับมือไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ก็ก็ยังไหวอยู่นะครับถ้าใครจะจีบพี่หัดก็
อืม เออ เออ
ขอความพยายามให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
ต้องพยายามแค่ไหนอะคะ
<laughs> ต้องพยายามให้จนจนใจอ่อนนะครับ
ต้องพยายามแบบสู้เจ้าของสร้อยในคอหรือเปล่า
เอาอันนั้นก็ลอง อ่างัดไม้เด็ดกลยุทธ์อะไรมาสู้แล้วกันก็อาจจะ
มันจะสู้ได้ยังไงอะเราเมื่อกรรมการมันลำเอียงอยู่แล้วอะ
เอา โทษกรรมการซะแล้ว
เออ
นะจริงๆก็ทุกคนก็อยู่ในใจผมแหละ
กรรมการใจเป็นกลางหรือเปล่า คุณใจเป็นกลางหรือเปล่าหรือใจเป็นของเขา
ใจเป็นกลางครับ ใจเป็นกลางครับ
กว้างน่าดู
เหมือนผมโดนแกล้งเลยอะไม่ได้เหมือนว่า
ไม่ทุกคนรักบาสอยู่แล้ว
โอเค
เป็นไงคะวันนี้ก็แบบมีคนมาให้กำลังใจด้วยนะ
<laughs> ครับเยอะแยะเลย หรือว่าจะให้เน้นใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
พี่พูดได้ไหมล่ะ
คนหลังเวทีคนหลังเวที
อ่าจริงๆอ่าพูดถึงพี่แม็กพี่แม็กเขาแวบมาแวบมา
พี่แม็กอะพี่แม็กอะเออพี่แม็กกี้อะ เออ
ก็มาให้กำลังใจน้องแหละ
เราเป็นยังไงเวลาเขาให้กำลังใจ
ก็ ชื่นใจครับ ก็เอาจริงๆคือวันนี้เขามันเขาไม่ต้องมาก็ได้แต่ว่าเขาก็ยังจะมา
เออ เออ เออ
มาหาน้องมาให้กำลังใจมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดว่าอะไรอ่ะพี่ก็อยากรู้
เฮ้ยมัน
พี่ก็อยากใส่ใจ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่ก็แบบเอาที่เราได้ก็ได้เธอ
อ่ะก็แบบ สู้ๆนะเออแบบเห็นคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยหรือเปล่าเขาก็ถามตามอัธยาศัยแหละ
เออ เออ เออแล้วเราเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
พอเขามาไม่เหนื่อยเลยมันชื่นใจอย่างเงี้ย
<laughs> เขาอะเขามาปล้น photobook ไปอันหนึ่งด้วย
เออ
แล้วแล้วเขาซื้อหรือว่าเขาได้ฟรี
แล้วเรา
ผมซื้อให้เขาครับ
เอ้ เราอะ เขาเอาอะไรมาแลกกันมันถึงได้ photobook ด้วย
<laughs> อันนี้ละ <laughs> แต่ผมซื้อให้เขาแต่ผมคิดราคาพิเศษครับ
ราคาพิเศษแค่ไหน
เป็นราคาพี่โจฮันแล้วกันครับ
เออ
<laughs>
แต่ว่าราคาพี่โจฮันมันมีของแถมหรือเปล่า
อืมเอาไปทุกอย่างเลย เดี๋ยวผมขนไปให้ที่บ้านแล้วกัน
เอ้ยพี่โจฮันเขาได้ของแถมเป็นอะไรอ่ะได้เป็นของแถมเหมือนเวลาน้องนอตให้พี่โจฮันหรือเปล่า
อ่าราคาพิเศษ อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับ
แล้วคุณคิดเท่าไหร่คุณคิดเขาห้าพันหรือเปล่าหรือว่าคุณคิดห้าห้าร้อย
<laughs> อันนี้ผมคิดอ่าห้าพันครับ
โอ้ถ้าห้าพันมันได้มากกว่าหอมแก้มเหมือนกันนะนะ
เราก็ติดตามซีรีส์จังเลย <laughs> รู้หมด
เอ้ย
<laughs> โอเค
เราเป็นคนใส่ใจ
ครับ
เออ
เอาก็โหเหมือนผมโดนแกล้งเลยอะตอนเนี้ย
เออ อ่ะอ่ะไม่แก้ไม่แก้แต่ว่าวันนี้ก็แบบมีกู๊ดขายให้แฟนๆได้ช้อปปิ้งกันด้วยหลายคนก็แบบ
ใช่ครับก็มีหลายอย่าง ใช่ ก็มี
อืม
power bank มีอ่าที่ติดโทรศัพท์อะครับ เดี๋ยวนี้แบบเวลาใครจะเป็นดาวติ๊กตง TikTok ต้องมีอันนี้นะฮะ เอาไว้ติดอ่าตรงนี้ปุ๊บ
เออ
แล้วมายืนเต้นได้สบายมากเลย แล้วก็มีผ้าห่มนะฮะ มีเสื้อนะครับผม
เออ เออ
อ่าแล้วก็มีอ่าเนี่ยเสื้อเสื้อนี่เสื้อเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
เสื้อ อ่ะอันนี้โลโก้คุณออกแบบเองเปล่า
ครับ ก็เป็นคน process เองเหมือนกันครับ
เออ
ทำไมผมตอบดูไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงว่ามันยืดไปกลับเข้ามา
อ๋อโอเคครับ ใช่ใช่ก็เสื้อแล้วก็จะมีอ่า photocard ครับ
อืม
ใช่
เป็นไงเหมือนเราแบบมี official กู๊ดเหมือนคนอื่นเขาแบบที่เราอยากมี
ก็หลักๆก็คืออยากสะสมเองด้วยครับ
เราจะสะสมรูปตัวเองเหรอ
ใช่ผมคือถ้าเป็นงานที่ผมทำแบบทำเองเนี่ยครับ ผมจะชอบ
เออ
ทีนี้ผมก็จะสะสมของตัวเองด้วยครับ
เออแล้วมีอยากไปทำให้คนอื่นบ้างไหม
ทำให้ใครฮะ
ทำเฉยๆไงว่าเปิดรับทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเผื่อมีใครสนใจ
อ๋อโอเค อ่ะถ้าใครถ้าใครอยากให้ผมทำให้ผมก็ทำให้ได้ครับ
เออ
อ่ามาเลยเดี๋ยวผมจัดให้
อ๋อแล้วถ้าถ้าเขาไม่อยากทำคนเดียวอยากมีคู่อย่างเงี้ยแบบทำเป็นคู่
สเกลงาน อันนั้นก็ต้องปรึกษากันนะฮะ
เออ
<laughs> ชงเข้มเลย
อ่ะไม่ล่าสุดคุณก็ไปแบบต่างประเทศไปเจอแฟนๆมาด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ก็เป็นครั้งแรกครับ ล่าสุดนี้เป็นครั้งแรกที่ไปแบบเป็นแฟนแฟนมีตแฟนสายคู่
อืม
ครับกับพี่แม็ก
อืม
เพราะปกติจะไปคนเดียวครับ
แล้วไปคู่เป็นยังไงคะ
รู้สึกไม่เหงา
เออ
เอาจริงๆคือเหมือนแบบมีเพื่อนมีพี่อยู่ตลอดแล้วแบบมันมันไม่เหงาครับ
แล้วมีพี่ผู้จัดการไม่มันไม่เหมือน
เหงาครับ อันนั้นเหงาพี่พูดอย่างนั้นเหงาเลยฮะ
ร้องไห้
ร้องไห้ <laughs> ไม่เหงาทุกคนน่ารักกับผมมาก
เออแล้วเป็นยังไงพอแบบบรรยากาศได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง
โหก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเหมือนเดิมเลย เพราะว่าเราหายห่างหายไปนานเนาะแล้วก็ไปโฟกัสทางด้านเพลง ก็คิดว่าแบบหายไปกันแล้ว แต่พอมีซีรีส์แล้วก็มีน้องนอตนี่แหละครับ มาทำให้ทุกคนรักอีกครั้งหนึ่งก็ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยครับ
อ่ะแล้วงานเพลงเป็นยังไงไปถึงไหน
อุ้ยเราเล่าอะไรได้บ้างอ่ะเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นับกี่นิ้ว
อ่าอ่านับไปไม่เกิน
ไม่ถึงสี่วันหรอโอเคสี่ถึงห้าวันสี่
อ่า เลขสี่กับเลขห้าประมาณนี้
อ๋ออันนี้ใบ้หวยหรือเปล่า
แล้วก็ลองซื้อดูครับ ถ้าถูกก็มาแบ่งกันด้วยนะฮะ
สี่ห้านี่คือเดือนหรือวัน
คิดว่าน่าจะเป็นเดือนนะครับ
อืม
ก็คืออีกห้าเดือนครับ
โอเค
ขอสามตัว spoil อะไรได้บ้าง
spoil อะไรได้บ้าง
ช้าหรือเร็ว
เพลงแรกจะเป็นเพลงอ่ะเดี๋ยว spoil เลยเพลงแรกจะเป็นเพลงเอาพี่ตามมาด้วยเลยมั้ย
เอ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะโอเคเพลงแรกจะเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกถึงความเป็น D-City ครับ ความ แล้วก็เป็นแนวเพลงที่ผมชอบเป็นความชอบของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือผมเขียนเองด้วยทำเองดนตรีก็คือ process กับพี่ตะสองคนก็คือแล้วก็มีทีมเพื่อนๆคอยช่วยกันเนี่ยแหละครับก็ ออกมา อีกไม่นานมากได้ดูแน่นอนครับ
และ เอ็ม วี อะทำไปหรือยัง
ใกล้แล้วครับ
เรามีเรามีพระเอกมีไหม
เอ้า ก็ ผมหล่อขนาดนี้ต้องไปใช้พระเอกที่ไหนครับ
เฮ้ย
มีแฟนพระเอก
เออ
แล้วคือหลังกล้องคือ
มีพระเอกก็ต้องมีแฟนพระเอก
เออแล้วแฟนพระเอกไงเขาถาม
เออ อะไรแฟนพระเอกฮะ
ใช่
แฟนพระเอกนะฮะ แฟนพระเอก ไปดูใน เอ็ม วี ดีกว่านะฮะ
เออ
อ่า เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะฮะพูดไปหมดแล้ว
เพราะ เราต้องตื่นเต้นขนาดไหนพอเราเห็นเราต้องแบบทำได้ยังไง
ต้องตื่นเต้นมาก
เออ
อาจจะอาจจะอยู่งี้
งงอยู่
อาจจะงงว่าผมทำอะไรมาเสิร์ฟรอฟังนะครับ
อืม แล้วเราจะมี challenge ไหม challenge เล่นกับแฟนๆไหม
คิดว่าน่าจะมีครับ
อืม
น่าจะมีแต่เพลงแรกคือมันเป็นแบบ เพลงแบบเปิดตัว จะเป็นเพลงที่สนุกและเท่ครับ
อืม
ในในในอ่า position ที่ผมวางให้กับเพลงนี้นะครับ
อ่ะสุดท้ายให้บาสฝากแฟนๆหน่อยให้แบบว่าเป็นกำลังใจให้เรากับ เพลงแรกของเรา
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของบาสนะครับผมฝาก ไอ จี นะครับ bbasjtr นะครับหรือว่า X หรือว่า TikTok ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ฝากผลงานนะครับเดี๋ยวจะมีโจฮันนอร์ท Special นะครับผมแล้วก็อาจจะมีซีรีส์เรื่องอีกเรื่องนึงนะฮะอันนี้รอรอติดตามนะครับผมแล้วก็ฝาก D-City ด้วยนะครับ
เออ
ใกล้แล้วนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากเจฝ้ายด้วยครับ
เอ้ย
อ่า
insert
insert อินใจนี่
ไหนไหนหน้าปกหน่อยสิ
หน้าปก
หน้าปกเป็นตาใครนะ
หน้าปกนี่คือตาผมเองครับผม
อ๋อ
แล้วจะเป็น photobook ผมให้เป็นตาเจฝ้ายก็ไม่ได้นะฮะ
มีมาแค่ตาเหรอยายไม่มาด้วยเหรอ
ครับอะไรฮะ
มีแค่ตาเหรอยายไม่มา
อ่ะ นี่โอ้ยมุกโบราณจริงนะฮะ อ่าเปิดมาจะเป็นสีแดงครับ
เออเปิดมาไม่มีอะไรเปิดต่อไปก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
นี่ แล้วก็มีมีบอกว่ามีกี่ part มีอะไรแล้วก็นี่โอ้เนี่ยเปิดรูปเดียวก็หล่อแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ
อ่ะเปิดอีกรูปยังไงก็หล่อนะอ่าเห็นไหมหลับยังหล่อนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ <laughs> ฝากด้วยครับฮะ โอ้ยโอ้ยชิบตา ครับครับนี่ครับ
เออหน้าเล่นก็หล่อหลัง
ไปไหน หนึ่งสองสามโอเคค่ะปลายกล้องมือถือตรงนี้ค่ะ โอเคไปกล้องอื่นได้เลยค่ะ อ่ะฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ฝั่งนี้ พี่บาสฝั่งนี้ลูก ตอนตายโดนอย่างนี้ไหม ทำไมอ่ะ
โดน